ยังไงอยู่ซักเสื้อผ้าใช่ไหม โอ้โหเกลียด Jade ที่สุดแล้ว แต่ก็เป็นตัวที่ชอบที่สุดเหมือนกันบาร์2บาร์ ไม่เมียนบล็อกแต่ว่าท่าบล็อกได้ไม่เมียนบล็อก ไม่เมียนบล็อกแต่ท่าเคาน์เตอร์แรงมากหนักแล้วทีมนี้ เล่นสายเคลโอ้ย Ghost Armor มาแล้วได้ตึงแน่ทีมเนี้ย ออกมานูบให้มันเคาะกระบาลหน่อย นั่นแหละกำลังรอจังหวะนี้อยู่เลย รอจังหวะนี้อยู่นานแล้ว เฮ้ยใจเย็นเดหนีแล้วกูไปแล้ว มันรู้ทันเหรอวะ ให้นบใส่บอทไปรีเลือดโอเคล็อกนี่ไว้ก่อนคาบาวได้เวลาทำงานแล้ว อืดมาก สงสัย Jade กินเยอะ นี่ไงโอ้ยกันสตันได้สแนปอีกรอบเลยมึง โทนิกหน่อย โทนิกนิดนึงคาบาว โอเค เออ โอ้โหแม่งรู้ทันกูได้ไงวะเนี่ย เสียงดวงดีเปล่าวะ นั่นไงกูว่าแล้ว เกลียด Jade ที่สุดแล้วตัวนี้ต้องใช้ Portal Bow แล้วแหละเอ็กซเรย์แหละไม่งั้นแม่งสู้ไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามันได้ท่าสองเมื่อไหร่ ไอ้นี่พร้อมเลย แต่ว่า Jade ตัวนี้มันใส่นี่มาเนี่ย เฮ้ยใจเย็นๆมาแล้วท่าเอ็กซเรย์ ที่แอดไม่ใช้คาบาวมาใช้เอ็กซเรย์เพราะแอดกลัวคาบาวมันจะตายนะ ยังไม่ถึงเวลาที่แอดยังไม่ถึงเวลาที่คาบาวมันจะตายไง อ๋อ ไอ้นี่เลือดเยอะชิบเป๋ง สวัสดีครับคุณเรสอะไรเนี่ยเดี๋ยวอ่านนะครับเริ่มตึงๆแล้วตอนนี้ เนี่ยคีย์ทุกดอกความสามารถของ Jade ช่วยมาแล้วเนี่ย ทุบหัวดิ โอ้แม่งทุบจริงวะ ฉลาดมากเอาใช้เลย ทีมนี้แม่งยากยากที่มันกันเราเนี่ยแหละ ยังได้อยู่ได้อยู่ ไอ้นี่เตรียมโดน Fatal Blow อีกรอบได้เลย ตอนนี้ทำอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่าแอดเสี่ยงไม่อยากเสี่ยงอะถ้ามันใช้ combo นั่นขึ้นมาคือมันตีหน้าหลุดเลยอะ ยังไงอยู่ซัก เสื้อผ้าใช่ไหม คาบาวทำงาน เอาให้หมดหลอดเลยทีนี้ 40,000 โอ้ไม่หมด 5,000 เหลือไว้ทำไมเนี่ย ได้อยู่ อ๋อยังดีอยู่คาบาวต้องทำงานแล้ว เฮ้ยเสียงดวงดูเอ้าได้ เอาล่างหมดแล้วนี่หว่า ยังได้อยู่ ทีมนี้มันตึงอยู่นะแต่ว่ามันไม่ตึงเท่ากับทีมที่มันติดเกียร์ Epic X ทุกอันมา